ข้อมูลที่กล่าวว่ามีแชทหลุดนั้นจริงๆเป็นข้อมูลที่อยู่ในไลน์กลุ่มที่ไม่ใช่ไลน์กลุ่มเป็นทางการของแพทยสภา หากสังเกตมีการลบป้ายหัวตอนบนด้วย เป็นข้อมูลที่แพทย์ซึ่งไม่ได้เป็นกรรมการแพทยสภา มีการเมนชั่น ถึง และจริงๆเลิกขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับที่ผมจำเป็นต้องออกชื่อเพราะในแชทนั้นพูดถึงคุณทักษิณชินวัตร แล้วก็ในกรรมการแพทยสภาที่มีที่มีผู้คีย์ yes ลงไป หลายท่านใช้ไลน์ผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเกิดเหตุการณ์เวลาคนส่งมาเราได้รับแล้วบางทีเราก็ yes บางทีเราก็ happy บางทีอะไรก็ได้ที่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนั้น หนึ่งนี่ไม่ใช่ไลน์กลุ่มที่เป็นทางการของแพทยสภา ถ้าว่าไปแล้วนะครับที่ส่งเข้ามามาจากของแพทยสมาคม นะครับอันที่สองการตอบนั้นไม่ได้มีการคีย์อะไรเข้าไปเพื่อแสดงความคิดเห็นเป็นการเหมือนกับเรา yes ตามลงไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะกระทบคำตอบคือไม่ใช่ และประเด็นที่สามที่สำคัญผมกราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่แปดพฤษภาคม การพิจารณาวาระนี้ของแพทยสภาไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าใครคือผู้ป่วย เราพิจารณาตามหลักการหลักวิชาการพิจารณาไปตามนั้นแล้วก็ปลอดจากปัจจัยรอบข้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตที่จะสื่อให้กับท่านสื่อมวลชนด้วยนะครับ ว่าณวันนี้ ข้อมูลเหล่านี้ที่ออกมาเราก็อาจจะทยอยให้ดูนะครับแต่วันนี้วันนี้สาระใหญ่มาสรุปมติของกรรมการแพทยสภาในวันนี้ครับแต่ว่าตอบคำถามคือเราได้พิจารณาเรื่องนี้ครับ
อาจารย์ อาจารย์คะขอความกรุณาอาจารย์ช่วยอธิบายสรุปให้ทีได้ไหมคะว่าวันนี้เหตุและผลที่เราได้สรุปตามมติเดิมมันคือพฤติกรรมแบบไหนอย่างไรหรือมีหลักฐานแบบไหนอย่างไรอะค่ะ
เออมันจะยาวมาก
ขอขอสรุป
เพราะจริงๆคือจริงๆแล้วเนี่ยก็กลับมาสรุปอย่างที่ผมสรุปตั้งแต่วันที่แปดเพราะวันนี้ ถ้าให้พูดตรงๆเลยนะครับ มันไม่ใช่เกินแค่สองในสามวันนี้เราพิจารณาเป็นรายกรณีทั้งสามกรณี แต่ละกรณีกรรมการแพทยสภาที่เห็นชอบกับมติเดิมเกินหกสิบเสียงขึ้นไป ในหกสิบเก้าเสียงที่สามารถออกเห็นชัดเจนนะครับผมผมคิดว่าวันนี้ชัดเจนมาก ในเหตุผลแห่งการที่คงมติเดิมก็คือเหตุผลที่เราลงโทษตั้งแต่คราวที่แล้วลองกลับไปดูก็จะได้เข้าใจตรงกันเพราะวันนี้ไม่ได้มีเหตุผลที่อะไรต้องเพิ่มเติม ครับ
ขอจะขอเสียบไว้ปล่อยอีกรอบวันนี้นะคะอาจารย์
อ๋อผมแนะนำเอาเทปเดิมคราวที่แล้วไปเปลี่ยนไปกลับไปตอบใหม่ปากคือคือผมคิดว่าถ้าจะมีคำถามอะไรอื่นเพิ่มเติมเราจะได้ตอบคำถามอื่นดีกว่าเพราะอันนี้จะเป็นเรื่องเดียวกันกับเหตุผลของเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมนะครับ
ขั้นตอนหลังจากนี้